สวัสดีครับ DT Hunter Channel ครับ ปี 2 episode 33 แล้วนะครับ เอาล่ะเรามาต่อกันเนาะคราวที่แล้วเนี่ยเป็นการ ตอบคำถามซึ่งมีคนไลน์เข้ามาคุยกับผมแล้วก็ถามเนาะซึ่งผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะครับแล้วมันก็เป็นความสับสนของคน ที่ยังงงกับ เรื่องของ Free Energy นะครับ แล้วก็หลังจากผมลง episode 32 ไปเนี่ยก็มีคนทักผมเข้ามาอีกนะครับผมดีใจมากเนาะที่มีคนที่สนใจให้ความสนใจพลังงานตัวที่3แล้วก็ได้ดูคลิปผมแล้วก็ได้คลิกอะไรหลายๆอย่าง นะครับซึ่งตอนนี้ ผมใช้เวลาอยู่กับมันแบบ เป็น10ปีเนาะ12ปีละที่อยู่กับมัน นะครับกว่าจะได้ BLI มาเนี่ย ก็เรียกว่าลองผิดลองถูก จนกระทั่งเป็น10ปีนะครับจนกระทั่งได้เป็น BLI ขึ้นมา เนาะ แล้วก็พอได้เป็น BLI ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็ เริ่มมาปรูฟเริ่มมาคุยกันมาปรูฟว่า BLI นี่มันเป็นจริงไหมซึ่งตอนนี้ก็มีการทำขึ้นมา เยอะละในต่างประเทศก็มีการทำโดยที่พอมา พิจารณาระบบของต่างประเทศแล้วนะครับแล้วจับมาเทียบกับ BLI เนี่ยเป๊ะเลยนะครับมันคืออันเดียวกันเลยนะครับ มันคือการทำตาม BLI เท่านั้นถึงจะสามารถสร้างพลังงานสะอาดที่เป็นพลังงาน ใช้อย่างต่อเนื่องได้ นะครับ ก็ผมก็เรียกมันว่าพลังงานพิโมกข์หรือว่า Infinity Energy นั่นเองเอาละเดี๋ยววันนี้เรามาดูของ Bloom นะครับของ Bloom เนี่ยเป็น บริษัท ใน อเมริกาเนาะ ที่ทำ นะครับที่ทำในเรื่องของ พลังงานสะอาดนะครับ นะเขาทำไฮโดรเจน fuel cell นะครับไฮโดรเจน fuel cell ก็คือใช้ไฮโดรเจน fuel cell นี่แหละในการผลิตไฟฟ้าซึ่งเขาเคลมว่ามันคือพลังงานสะอาด นะครับแน่นอนครับไฮโดรเจน fuel cell ยังไงก็เป็นพลังงานสะอาดพลังงานสะอาดขั้นสุดอะนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็ได้ เพิ่งจดสิทธิบัตรไปเมื่อกลางปีที่แล้วเองนะครับ ในเรื่องของ การเอาไฮโดรเจน fuel cell มาประยุกต์ใช้กับ BLI นะครับมาใช้กับ BLI เพื่อที่จะสร้าง ตัว Infinity Generator นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ของอเมริกาทำแล้วนะครับของ Bloom ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเราจะทำ พลังงานตัวที่ 3 หรือว่าพลังงาน continuous energy หรือที่ผมเรียกมันว่า infinity energy ซึ่งก็คือ วงกลม 3 วงนะครับ ซึ่งวงกลม 3 วงนี้ ผมพูดมา 30 จะ 40 คลิปแล้วมั้ง ในเรื่องของ BLI หรือ วงกลมทั้ง 3 นะครับ วงกลม 3 วงนี้ นะ ผมขึ้นรูปให้ดูอีกก็ได้นะครับว่าวงกลม 3 วงอ่ะมันก็คือ วงแรกที่อยู่ทาง ซ้ายสุด นะครับ ก็คือ generator ที่ผลิตไฟฟ้ากระแสตรง ย้ำนะครับ ผลิตไฟฟ้ากระแสตรง ด้วยพลังงานสะอาด นี่คือแหล่งกำเนิดพลังงานถูกไหม แหล่งกำเนิดพลังงานด้วยพลังงานสะอาด และถ้าเป็นพลังงานได้เปล่า ยิ่งดี มีไหมครับพลังงานสะอาดที่ได้เปล่ามีไหมมีอะไรบ้างโซล่า ลม น้ำพวกนี้เป็นพลังงานสะอาดได้เปล่าทั้งนั้นใช่ไหมเราเรียกมันว่า renewable energy หรือพลังงานตัวที่2ของโลกนั่นเอง ถูกไหมพวกนี้คือพลังงานได้เปล่าไฮโดรเจน fuel cell ถือเป็นพลังงานสะอาดไหมครับ ถือ เป็นพลังงานสะอาดที่ บริสุทธิ์เลยเพราะว่า by product ของไฮโดรเจน fuel cell คืออะไร คือน้ำความร้อนไฟฟ้า เห็นไหมครับ น้ำบริสุทธิ์ความร้อนไฟฟ้า นะสามอย่างนะครับ นะโดยที่ เจ้าไฮโดรเจน fuel cell เนี่ยไม่ ส่ง emission ที่เป็นสาร คลอโรฟลูโรคาร์บอนหรือ CFC หรือสารที่เป็นแก๊สเรือนกระจกแต่อย่างใด นะครับ ดังนั้นมันจึงเป็นพลังงานสะอาด โอเคไหมครับ เอาแล้วนะ เพราะฉะนั้นนอกจากนั้นมีอะไรได้อีก แม่เหล็กเป็นไหมเป็นนะครับ เราเรียกมันว่า electromagnetic ถูกไหม electromagnetic generator โอเคนะครับนะ และแม่เหล็กนอกจาก electromagnetic generator นะครับ ซึ่งพัฒนาโดยทีมผมนะครับนะ ทำขึ้นมาแล้วเมื่อ 12 ปีที่แล้วนะครับ นะ electromagnetic generator เป็นขนาดเล็กนะครับ เนาะเอาละ ทีนี้ เครื่องที่มันอยู่ในต่างประเทศทั้งหลายทั้งปวงที่มีแม่เหล็กแล้วหมุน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 อันนั้นไม่ได้เรียกว่า electromagnetic generator นะครับ ชัดเจนนะ อันนั้นเรียกว่า magnetic engine ย้ำอีกที่ magnetic engine หรือเครื่องยนต์แม่เหล็ก โอเคนะครับ เครื่องยนต์แม่เหล็ก ดูยังไงว่ามันต่างจาก electromagnetic generator ถ้าเป็น electromagnetic generator ระบบจะเป็นเชิงซ้อน เชิงซ้อนหมายความว่าอะไร หมายความว่า ตัว มอเตอร์และตัว ไดนาโมจะถูกซ้อนอยู่ในตัวเดียวกัน มอเตอร์และไดนาโมถูกซ้อนอยู่ในตัวเดียวกัน จะมีอุปกรณ์แค่ 1 ตัวเท่านั้น ในการที่จะมา จ่ายไฟออกมาและหมุนผลิตไฟด้วย เห็นไหมครับ นะ เพราะงั้น นี่คือ ความหมายของคำว่า electromagnetic generator โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเป็น magnetic engine หรือการใช้ magnetic engine ในการที่จะมาผลิตไฟฟ้า อันนี้ก็คือเอา magnetic engine หรือเครื่องยนต์แม่เหล็ก ต่อเข้ากับไดนาโมหรืออัลเทอร์เนเตอร์ เครื่องยนต์แม่เหล็กจะถูกเอามาต่อเข้ากับไดนาโมหรือ generator โอเคไหมครับ นะ งั้นเครื่องยนต์แม่เหล็กก็เป็นแม่เหล็กผลัก แกนกลางให้หมุน พอมันหมุนปุ๊บ มันก็จะเอาไป ต่อ coupling เข้ากับ ตัวไดนาโม หรือตัวอัลเทอร์เนเตอร์ ไดนาโมผลิตไฟตรง อัลเทอร์เนเตอร์ผลิตไฟสลับ โอเคนะครับ นี่คือศัพท์ของมันต้องเข้าใจนะครับ นะดูคลิปผมต้องฉลาดขึ้นไม่ได้ดูแล้วโง่ลงไม่ได้นะครับนะงั้นแยกออกจากกันนะครับ เหมือนกับคราวที่แล้วที่ผมบอกว่ามีอินเวอร์เตอร์และคอนเวอร์เตอร์ นะครับอินเวอร์เตอร์แปลงไฟกระแส ตรงให้เป็นไฟกระแสสลับ คอนเวอร์เตอร์แปลงไฟกระแสสลับให้กลายเป็นไฟกระแสตรงโอเคนะ งั้นแยกศัพท์ต่างๆให้ชัดเจนแล้วเราจะได้เข้าใจ นะครับพวกนี้คือ พื้นฐานซึ่งคุณไปขัดอะไรกับมันไม่ได้ถ้าคุณไปขัดกับมันเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าคุณจะโดนนักวิชาการที่เป็นวิศวกรไฟฟ้าวิศวกรเครื่องกลอะไรก็ตามตีคุณตายคาที่แง่แก่เลย เพราะเขาจะถามคุณว่าแล้วเอาพลังงานเพิ่มมาจากไหน คุณเอาพลังงานเพิ่มมาจากไหน เห็นปะ นอกจากคุณสามารถอธิบายได้ว่าไอ้นี้นะอินพุตเข้ามา1นะทางออกมันจะออก2ออก2ได้ยังไงช่วยอธิบายมาด้วย ว่าพลังงานเพิ่มมาจากไหน นะครับโอเคนะ เพราะงั้น ถ้า2ตัวมันถูกซ้อนอยู่ในอันเดียวกันจะถูกเรียกว่า electromagnetic นะครับ นะ generator เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบแม่เหล็กอ่ะ นะถ้าเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบแม่เหล็ก หรือว่า magnetic generator electromag กับ magnetic คนละเรื่องกันนะครับ ถ้าเป็นคำว่า magnetic generator หรือว่าเป็น เครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังแม่เหล็กเนี่ย อันนั้นอ่ะ เป็นมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะใช้ magnetic engine ก็คือเครื่องยนต์แม่เหล็กต่อเข้ากับตัวไดนาโมหรืออัลเทอร์เนเตอร์เพื่อปั่นไฟออกมา ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้โอกาสที่จะ รับ real load ไม่ได้ สูงมากๆ มีโอกาสที่จะผลิตไฟนิ่ง ๆ ได้ แต่พอรับโหลดจริง drop 99% เลยผมบอกเลยครับ เพราะอะไร 1%ที่เวลามันจ่ายโหลดอะตอนมันจ่ายโหลดมันจ่ายได้ แต่พอเวลาที่โหลดถูกนำออกไปใช้ แล้วเปิดกระชาก ตึ้งขึ้นมารอบของตัว เจ้า ตัว magnetic engine เนี่ย นะรอบของ magnetic engine จะตกลง พอตกลงปุ๊บ มันจะดึงตัวเองกลับขึ้นมาไม่ได้ มันไม่ฉลาดพอที่จะดึงตัวเองกลับขึ้นมาได้ นี่คือข้อเสียของการใช้ magnetic engine ต่อขับไดนาโมหรือ alternator เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมองเข้าไปแล้วคุณเห็น 2 ตัวต่อกันเมื่อไหร่นะครับ นะ มี 2 ตัวต่อกันนะ ไม่มีตัวเดียวนะ โอกาสที่เครื่องจะรับโหลดไม่ได้ สูงมากถึง มากกว่า 99% เลยด้วยซ้ำ ที่มันจะรับโหลดไม่ได้ เพราะมันคือ free energy ทันที ถูกไหมครับ ผมว่าได้รายไปหมดแล้วนะ ใครที่ตามผมมาตลอดจะเข้าใจนะ ว่า free energy กับ infinity energy ต่างกันยังไงนะ โอเคนะ ผมไม่พูดแล้วนะครับ แต่ว่า ถ้ามันเข้าสู่ free energy mode เมื่อไหร่ ผมบอกแล้วว่ามีแค่หนึ่งทาง ทางออกมีทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ free energy สามารถที่จะรับ real load ได้ ผมเคยพูดไปละ2คลิปที่แล้ว ผมเคยพูดไปแล้วนะ เมื่อ2คลิปที่แล้วนะครับ นะลองไปดูได้ นะครับ มีทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ เจ้า Free Energy สามารถรับ Real Load ได้ นะครับ นะทางนั้นคือทำให้มันฉลาดขึ้น คุณต้องทำให้มันฉลาดขึ้นเท่านั้น นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าไอ้ตัวชุดขับ ที่เอาไปขับไดนาโมหรืออัลเทอร์เนเตอร์ จะต้องฉลาดขึ้น ซึ่ง ตรงเนี้ย ผมจดสิทธิบัตรเมื่อ2ปีที่แล้วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จดไปแล้วนะครับ คอนเซปต์มาจากรถไฟฟ้าเลยนะครับ รถ EV เลยนะครับ รถ EV นี่แหละคือคอนเซปต์ และคือทางเดียวที่จะแก้ปัญหา Free Energy ได้ ทางเดียวเลยจริงๆนะครับ ที่จะแก้ปัญหา Free Energy ได้ เพราะอะไร ผมบอกแล้ว free energy ไม่สามารถรับ real load ได้ เพราะถ้ากรณีที่ผู้ใช้เนี่ยเปิดไฟกระชากแรงๆ ขึ้นมาพร้อมๆกันหลายๆอุปกรณ์นะครับ มันจะไปฉุดให้รอบของตัวชุดขับมันตก เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะแก้ได้ คุณต้องทำให้ตัวชุดขับฉลาดขึ้น ฉลาดขึ้นคืออะไรครับ ถ้ามีการเปิดไฟเยอะ หรือโหลดกระชากเมื่อไหร่ คุณต้องปรับรอบกับปรับ torque ของตัวชุดขับขึ้น ซึ่งถ้าเป็น Magnetic Engine เป็นไปไม่ได้ ผมบอกเลย เป็นไปไม่ได้ คุณต้องใช้ Electromagnetic ถ้าคุณใช้ Magnetic Engine ธรรมดา ไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะ Magnetic Engine ธรรมดาคือแม่เหล็กกับแม่เหล็กครับนะผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ มันคือแม่เหล็กกับแม่เหล็ก แต่ถ้าเป็น Electromagnetic เมื่อไหร่ มันจะเป็นแม่เหล็กไฟฟ้ากับแม่เหล็กถาวร ซึ่งไอตัวแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถเร่งกำลังของมันได้ ถูกไหมถูกป่ะ และถ้าคุณสามารถที่จะเร่งรอบมันขึ้นได้ อีกสิ่งหนึ่งที่คุณจะเร่งได้ ต้องเล่นให้ได้ก็คือ คุณต้องคุม torque มันให้อยู่ torque คือแรงบิด เพราะว่าอะไร ถ้ามีการดึงหรือการกระชากของตัวไอ้ไฟฟ้าเยอะๆเนี่ย แรงบิดของตัวไดนาโมหรือ alternate หรือไดนาโมหรือว่า alternator เนี่ยนะครับ แรงบิดของไดนาโมหรือ alternator จะเปลี่ยน พอเปลี่ยนปุ๊บแรงบิดมันจะเพิ่มขึ้น พอมันเพิ่มขึ้นมันหนักขึ้น พอมันหนักขึ้นเนี่ย ชุดขับที่เป็นตัวมอเตอร์ หรือแม้แต่จะเป็นตัว magnetic engine ก็ตามนะครับ มันจะต้องเพิ่ม torque ขึ้น เพื่อให้มันบิดเข้าไปที่รอบเดิม ให้ไดนาโมกับ alternator หรือ alternator มันสามารถที่จะคงรอบของมันไว้ได้ เพราะอะไร การผลิตไฟฟ้า อย่างเช่น มันจะมีใน Data เลยนะครับว่ารอบจะต้องเป็น 1,000 รอบ หรือ 2,000 รอบ หรือ 3,000 รอบ torque จะต้องเป็น 16 นิวตันเมตร 20 นิวตันเมตร เนี่ย มันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยไปตลอด ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติ torque มันเปลี่ยนปุ๊บ แต่ว่ารอบของ torque ชุดขับคุณมันเท่าเดิม สิ่งที่ตามมาคือรอบของคุณจะตกลง เพราะว่าแรงบิดมันเปลี่ยน มันหนักขึ้น นะครับ มันหนักขึ้นรอบคุณก็จะต้องลดลงตาม พอรอบลดลงตาม การผลิตไฟฟ้าที่แทนที่จะได้ เต็มแม็กมันไม่เต็มแล้วพอรอบลดไฟก็ตก เห็นไหมยังครับ มันก็เลยรับ real load ไม่ได้ นี่ไง คือเหตุผล แต่ถ้าเกิดคุณจะให้มันรับได้ ก็มีสองทาง ทางที่หนึ่งคุณต้องทำให้ ตัวมอเตอร์หรือตัวชุดขับของมันเนี่ยฉลาดพอ คุณจะต้องใช้ AI ในการควบคุม เหมือนกับ มีคนไปขับรถ แล้วคอยเหยียบคันเร่งตาม เวลาที่รถวิ่งขึ้นเนิน คุณก็ต้องเหยียบคันเร่งเสริม เพราะฉะนั้น ตอนนี้คุณไม่สามารถที่จะไปนั่งคุมเครื่องได้ตลอดเวลา ต้องใช้ AI คุมแทน นี่ไง เห็นไหม นะครับ แล้วปัจจุบัน AI มีถึง 3 แบบ ถูกไหม Artificial General Intelligence นะครับ หรือว่า AGI AGI นะครับ หรือว่า ANI Artificial Narrow Intelligence และ ASI Artificial Super Intelligence นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องไปถึง ASI หรอก เอาแค่ Narrow Narrow นี่จะแค่เรื่องเดียว ทำแค่เรื่องเดียว แต่ถ้าเกิดเป็น General นี่คือทำได้หลายเรื่อง นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยจะใช้ Narrow ก็ได้ แต่ Narrow ก็จะต่ำกว่า General นะครับ นะโอเคนะ เพราะฉะนั้นจะใช้ ARG หรือว่าอันนี้ ก็ได้ นะครับนะแต่อันนี้ก็จะแคบกว่า AGI โอเคนะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ตัวนี้เข้ามาคุมมอเตอร์หรือชุดขับจะฉลาดขึ้นทันที เมื่อชุดขับฉลาดขึ้น นั่นหมายความว่าอะไร ถ้าชุดขับคุณฉลาดขึ้น ระบบของคุณจะสามารถ แปรผันตามโหลดได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นผู้ออกแบบต้องออกแบบให้ 1 System คุณต้องเผื่อ Safety Factor เอาไว้พอสมควร นะครับ ต้องเผื่อ Safety Factor ไว้พอสมควร หลังจากที่เผื่อ Safety Factor เอาไว้แล้ว คุณจะต้องเผื่อ loss ของระบบไว้อีก อย่าลืมนะว่าทุกระบบมี loss คุณต้องเผื่อ loss ไว้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณใช้ ตัวไดนาโมขนาด 10 กิโลวัตต์ ตัวขับคุณน่ะ อาจจะต้องมากกว่า 10 กิโลวัตต์นะครับ ถูกไหมเพราะมัน loss ถูกไหมแล้วนอกจากนั้นคุณยังต้องมี controller ที่จะต้อง control ให้ตัวชุดขับมัน vary ตาม load ของ ตัว generator ได้ เห็นไหม ยุ่งยากและอีกอย่าง ผมเป็นวิศวะเครื่องกลนะ แต่ให้ผมมานั่งเขียนอาจิอันนี้อาชีอะไรเนี่ย ลำบาก เขียนไม่เป็น เพราะฉะนั้นผมก็เลยพัฒนาต่อไปในอีกแนวหนึ่ง เพราะว่าปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาคือการรับ real load เรารับ real load ไม่ได้ พอเรารับ real load ไม่ได้ เราต้องทำไงครับ ทำไงให้มันรับ real load ได้ ผมก็นึกถึงเขื่อนเลย นึกถึงเขื่อนน้ำเลย ถ้าเรามีเขื่อนอยู่ แล้วเราเปิดประตูกั้นน้ำสุด น้ำหมดเขื่อนเลยไหมครับทันที ไม่ครับ น้ำหมดเขื่อนเมื่อเขื่อนแตกถูกไหม แล้วมันหมดทันทีไหมครับ ถึงแม้จะเขื่อนแตก น้ำหมดทันทีไหมครับ ไม่มีทาง มันจะทะลักออกมาท่วม กว่าจะหมดเขื่อนน่ะ ใช้เวลาเผลอๆเป็นวันน่ะ ถูกไหม และนี่คือหลักการของ BLI นี่คือแนวคิดของ BLI ดังนั้น ผลิต น้ำ เติมเขื่อน ผลิตน้ำเติมเขื่อน งั้นเขื่อนคืออะไร วงกลมวงที่สองที่อยู่ตรงกลางถูกไหม ถูกป่ะครับ มันคือวงกลมวงที่สองที่อยู่ตรงกลางถูกไหม เราเรียกอันนั้นว่า reservoir นะครับ นะ reserve นั่นแหละนะ ก็คือแบตเตอรี่นั่นเอง เห็นไหมก็คือแบตเตอรี่ reservoir ก็คือตัวเก็บ ไฟฟ้าเอาไว้ เพราะฉะนั้น แบตเตอรี่มันเป็นไฟฟ้ากระแสตรง ไม่มีแบตเตอรี่ไฟสลับ เพราะฉะนั้น เวลาเราผลิต ไฟมาชาร์จแบตก็ต้องเป็นไฟกระแสตรงตามไปด้วย นี่คือเหตุผลที่ทำไมวงกลมวง ซ้ายสุดถึงต้องเป็น generator ที่ผลิตไฟฟ้ากระแส ตรง เท่านั้น แล้ววงกลมมันเกยกันมันเกยกัน อัตราการเกยของมันก็คือการที่เอาไฟเข้ามาชาร์จในแบตเตอรี่ เห็นไหมครับ มันเกยเข้ามา ไอ้ที่เกยเข้ามาก็คือไฟที่เข้ามาชาร์จในแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นการชาร์จตลอดไหมชาร์จตลอด ไฟวิ่งเข้ามาตลอด ไฟชาร์จตลอด ทีนี้ ทางออกบ้าง ผมบอกว่าทางออกคืออะไรประตูน้ำประตูน้ำที่เปิดถูกไหม ถ้าคุณเปิดประตูเขื่อนสุด ปุ่ง น้ำออกหมดเขื่อนไหมไม่มีทางหมด มันขึ้นอยู่กับอะไรขนาดความโตของเขื่อนคุณถ้าเขื่อนคุณมีสักพันล้านลูกบาศก์เมตรน่ะ แล้วคุณเปิดประตูเขื่อนสูงสัก5 เมตรอ่ะ ผมถามว่าน้ำพันล้านลูกบาศก์เมตรมันออกหมดไหมภายใน1 วินาทีไม่มีทางเป็นไปได้ impossible ถูกป่ะ นี่คือหลักการเดียวกันเป๊ะเลย เพราะฉะนั้น ผู้ใช้ ถ้าผู้ใช้บอกเอาเปิดประตูเขื่อนสุดเลยเปิดสุดน้ำหมดเขื่อนไหมไม่หมด ถูกป่ะ ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับขนาดเขื่อนใช่ไหมถ้าขนาดเขื่อนโตมากอ่ะ มันยิ่งไม่หมดเลย มันยิ่งไม่หมดง่ายๆเลยถูกป่ะ โอเคนะครับเข้าใจนะ เพราะฉะนั้น แล้วผมถามว่าผู้ใช้อ่ะเขาต้องการเปิดเขื่อน ตลอดเวลาสุดเลยไหมไม่ เพราะอะไร เดี๋ยวน้ำท่วมนา <laughs> ถูกป่ะเดี๋ยวน้ำท่วมพื้นที่เกษตรหมดเลยถ้าเปิดเขื่อนสุดเพราะฉะนั้นมันก็จะเปิด ลีลงลีลงตามอะไรตามปริมาณความต้องการการใช้ น้ำในนาไง จริงไหม เข้าใจหรือยัง BLI เนี่ยหลักการของมันคือธรรมชาติ มันเกิดขึ้นมาจาก สิ่งที่เราไปเจอปัญหาแล้วเราก็แก้ปัญหามันด้วยวิศวกรรม นะครับ ซึ่ง เราไม่ย่ำอยู่กับที่วิศวกรไม่ได้ย่ำอยู่กับที่วิศวกรคือผู้ที่ทำ research research คือการ ทำซ้ำ search ก็คือค้นหาเนาะ re ก็คือทำมันซ้ำอีกค้นหาวิธีการซ้ำๆ ที่จะแก้ปัญหานั้นให้ได้ เปลี่ยนวิธีค้นหาเปลี่ยนวิธีค้นหาเปลี่ยนวิธีค้นหา แต่การเปลี่ยนวิธีของวิศวกรไม่ใช่การเหยียบลงไปที่เดิมแต่เป็นการหากระบวนการใหม่เพื่อที่จะเอามาแล้วทำให้มันเกิดเป็น ระบบที่สามารถทำงานได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ นี่คือสิ่งที่มัน จะต้องเป็น โอเคนะครับเพราะฉะนั้นไอ้วงกลมที่อยู่ขวาสุดคืออะไรคือทางออกของมันทางออกมันคืออะไรอินเวอร์เตอร์เพราะอินเวอร์เตอร์มีหน้าที่เปลี่ยนไฟจากไฟกระแส ตรงให้เป็นไฟกระแสสลับคุณจะเอา220คุณจะเอา380ก็ เลือกอินเวอร์เตอร์มา2เฟสหรือ3เฟส เห็นไหมแล้วก็แปลงมันออกไปใช้ เท่านั้นเอง ทีนี้เวลามันเกยเข้ามาเนี่ย มันเกยเข้ามาตามอะไรครับ ขนาดอินเวอร์เตอร์ถูกไหม ทีนี้การใช้บ้าง การใช้เนี่ย มันก็จะ ต้องมา match ระหว่างชาร์จกับใช้ตามกฎ BLI ถูกไหมครับ BLI บอกว่าถ้าเราสามารถชาร์จทันใช้ ชาร์จทันใช้ ตลอดเวลาเราจะได้พลังงานไม่สิ้นสุดถูกไหม ถูกว่า มีพลังงานภายนอกไหมครับ มี เติมเข้ามา เติมพลังงานภายนอกเข้ามา พลังงานภายนอกที่มาต้องเป็นพลังงานสะอาดเท่านั้นถูกไหม และเป็นไฟกระแสตรงเท่านั้นถูกไหม มีพลังงานภายนอกถูกไหม ถ้าพลังงานภายนอกนั้นเข้ามาในแบตเตอรี่ก็คือ reservoir นะครับ เข้ามาในแบตเตอรี่ และทันกับการใช้ก็คือเวลาใช้ออกไปเนี่ยผู้ใช้ใช้เยอะกว่าชาร์จได้ไหมครับ ได้แต่ห้ามลากถูกไหม เพราะอะไร เพราะแบตเตอรี่มันโตไง เหมือนเขื่อนนะเขื่อนมันโตอะ ถ้าเกิดเขาใช้มากกว่าชาร์จสมมุติว่าชาร์จเข้ามา1หน่วย แต่ใช้2หน่วย แต่แบตเตอรี่มีอยู่20หน่วย ทันไหมหมดไหมไม่หมด กระชากไหมกระชากรับได้ไหมได้ เห็นไหมแต่ไม่ใช่ว่า20หน่วยตลอดเวลาถ้า20หน่วยตลอดเวลาชาร์จเข้ามา1หน่วย สะดุดไหมครับสะดุดนั่นคืออะไร ถ้าเราสามารถที่จะ เติมพลังงานเข้ามาใน reservoir ได้ทันกับการใช้ก็คือที่ทางออก ชาร์จทันใช้ อะไรจะเกิดขึ้นเราจะได้พลังงานต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุดเถียงกับผมไหม จริงไหมครับ จริงไหมเพราะฉะนั้น ถ้าเราชาร์จทันใช้เราจะได้พลังงานต่อเนื่องไม่สิ้นสุดแต่ถ้าเราชาร์จไม่ทันใช้สะดุดไหมสะดุด เพราะฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่อะไรผู้ออกแบบเป็นผู้ กำหนดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นผู้ออกแบบคือใครก็คือวิศวกร วิศวกรที่จะต้องมาประเมินว่า สถานที่นี้มีการใช้ไฟเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ จริงไหม ถ้าคุณได้ค่าเฉลี่ยของมันแล้วคุณเอาค่าเฉลี่ยไปตั้งเป็นอะไรครับ เป็นปริมาณการชาร์จไง เห็นหรือยัง เพื่ออะไรเพื่อให้ชาร์จทันใช้ตลอดเวลาไงครับ ส่วนมันจะสวิงกระโดดขึ้นไปยังไงก็ตาม กระโดดได้ไม่ว่ากันเพราะอะไรเพราะแบตเตอรี่หรือ reservoir ของคุณมันใหญ่พอไง get ยัง get ยัง get แล้วนะ ถ้า get แล้วนี่คือ BLI ครับ โอเคนะครับ วันนี้ นะครับ ตอนแรกว่าจะพูดเรื่องของ generator ที่เป็น Hydrogen Fuel Cell Generator นะครับ ซึ่งทำขายแล้วในอเมริกานะครับ นะเอาไว้ คราวหน้าเรามาพูดเรื่องนี้กัน สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาครับ เจอกันใหม่ episode ที่ 34 ครับ นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ